สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสร้างแขนเสื้อแขนกระดิ่งกันนะคะ ให้ใช้แพทเทิร์นแขนเสื้อที่มีอยู่นะคะ กดรอยออกมาค่ะ แล้วก็กำหนดความยาว 20 เซนติเมตรหรือว่าตามความต้องการของผู้สวมใส่ วาดแขนออกมาก่อนนะคะ กึ่งกลางหัวแขน ปลายแขน แล้วก็ตีเส้นหัวแขนลงมานะคะ ให้พับกึ่งกลางนะคะ แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ จะเป็นแขนด้านหน้า แขนด้านหลัง แขนด้านหน้า แขนด้านหลังให้แบ่งเป็น 4 ส่วนนะคะ แบ่งแบบนี้เลยนะคะ 1 2 3 4 พับมาหากึ่งกลาง แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พับ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ตัดเลยค่ะ ตัดอย่าให้ขาดนะคะ แล้วก็เตรียมกระดาษแทรกนะคะ จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ วางจุดกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางแขนให้แทรกกระดาษ 4 เซนติเมตร ช่องต่อต่อไป ช่องละ 2 เซนติเมตรโดยรอบเลยค่ะ แล้วก็จากจุดกึ่งกลางจากจุดนี้นะคะ ให้วัดลงมา 5 เซนติเมตร ส่วนนี้ก็ให้โค้งค่ะ ใช้ไม้นกแก้วโค้งก็ได้ค่ะ แล้วก็ตัดออกมา ซึ่งก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็นำไปวางผ้า ในส่วนนี้ถ้าไม่ต้องการให้ลึกมากไป อาจจะเก็บอีกก็ได้ค่ะ เก็บอีกนิดนึงค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งก็5เซนติเมตรเมื่อกี้โค้งเยอะไปหน่อย เวลาวางผ้าในส่วนของริม
เผื่อผ้าไว้1เซนติเมตรเพื่อไว้ม้วนริมค่ะ
ด้านบนก็เย็บรูดพอเป็นกระเปาะ แล้วก็เผื่อเย็บโดยรอบ1เซนติเมตร ใต้รักแร้2เซนติเมตร ซึ่งเมื่อลองทำดูนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ความบาน น่ารักดีค่ะ ซึ่งเป็นแขนเสื้อที่สวยๆ ใส่แล้วน่ารัก คลิปนี้ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ